ฮัลโหล สวัสดีค่ะ EP 3 นะคะ กับแก้มอีกแล้ว EP นี้แก้มก็จะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Sports นั่นเองค่ะ เป็นเกมที่รวมมิตรเกมกีฬาต่างๆนะคะ แนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากหา activity ที่ไม่ได้หนักมากเหมือนต่อยมวย หรือว่า Ring Fit นะคะ ตัวเกมอันเนี้ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะเอามาเล่นสนุกๆกับเพื่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าเกมนี้สามารถเล่นแบบ multi players ได้ค่ะ ก็คือเล่นได้หลายคนเนาะ
ตัวเกมนะคะก็จะมีทั้งหมด 6 เกมค่ะ ก็จะมีเบสบอลนะคะ แล้วก็วิ่งค่ะ วิ่งข้ามรั้วนะคะ แล้วก็เป็นผู้รักษาประตูค่ะ วิ่งรับบอลนั่นเอง รวมถึงเทนนิสค่ะ แล้วก็โบว์ลิ่งค่ะ รวมถึงพายเรือนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเล่นเกมจริงๆแล้วจะเป็นยังไง มาเริ่มที่เกมแรกกันเลยค่ะ เกมเทนนิสนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเลือกตัวก่อนนะคะ ว่าเราจะเป็นตัวไหนเนาะ แล้วก็มาเริ่มกันเลย โดยเกมนะคะก็เป็นการตีรับลูกเทนนิสค่ะ ง่ายๆไม่ยากนะคะ ก็ดูลูกเทนนิสจากจอนะคะ แล้วก็ตีเพื่อให้ตัวเองได้แต้มค่ะ ซึ่งเกมนี้จริงๆแล้วเล่นได้2คนนะคะ ซึ่งการเล่น2คนเนี่ยเดี๋ยวจอมันจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเกมพายเรือค่ะ เกมพายเรือก็เล่นได้2คนเหมือนกันนะคะ โดยการพายเรือนะคะ เราก็จะต้องใช้มือ2ข้างนะคะ ในการพายให้ไม่โดนสิ่งกีดขวางไปถึงเส้นชัยนะคะ แล้วก็จะมีการเก็บของต่างๆค่ะ ซึ่งถ้าเล่นกับเพื่อนนะคะ แต่ว่ามีแค่2จอยเนี่ย เราจะเหมือนกับว่าถือไม้พายกันคนละข้างค่ะ โดยถ้ามี4จอยนะคะ ถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย ก็จะมีกันคนละเรือเลยค่ะ แข่งว่าใครถึงเส้นชัยก่อนกันค่ะ ต่อไปเป็นเกมรับบอลนะคะ ก็เหมือนกับเราเป็นโกนั่นเองค่ะ แต่เกมนี้ต้องเล่น2คนนะคะ ก็เลยไปชวนคุณแม่มาเล่นด้วยนะคะ อาจจะงงๆไปบ้าง แต่ก็อยากให้เห็นว่ามันจะต้องรับบอลเมื่อมีบอลเข้ามาหาเราค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นเกมโบว์ลิ่งนะคะ ก็เล่นเหมือนเกมโบว์ลิ่งทั่วไปเลยค่ะส่วนเกมนี้นะคะ ก็เป็นเกมตีเบสบอลนั่นเองค่ะ ก็จะเน้นว่าให้เราตีนะคะ ลูกให้ตรงค่ะ ก็เกมสุดท้ายนะคะ เป็นเกมวิ่งนั่นเองค่ะ ก็จริงๆแล้วการวิ่งเนี่ยก็จะเป็นใช้มือซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากออกกำลังกายแบบเสียเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้วิ่งเยอะๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสปอร์ตนะคะ ตัวแก้มเองเนี่ยแก้มชอบเกมเทนนิสมากที่สุดเพราะว่ามันได้เหวี่ยงเนาะตัวเกมเองจริงๆแล้วอะค่ะมันไม่สามารถ detect motion ในการหนักเบาในการตีหรือว่าการพายของเราได้ขนาดนั้นเนาะมันจะ detect กับการที่เรา เขาเรียกเคลื่อนไหวหรือเขย่าตัวจอยมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะทำให้เราไม่เหนื่อยมาก แล้วก็เพลินๆเล่นสนุกสนุกได้กับเพื่อนค่ะยังไงถ้าเพื่อนติดใจก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ หรือถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามแก้มได้เลย ยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามแก้มใน EP หน้าเนาะ EP หน้าแก้มจะมารีวิว Just Dance ค่ะ Just Dance ปี 2021 ค่ะ มาดูกันว่า จะสนุกขนาดไหน และก็เป็นอีกหนึ่งเกมออกกำลังกายที่สาวๆ ต้องชอบแน่นอน เพราะว่าเพลงสนุกมากแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้มากถึง 4 คนนะคะ มากถึง 4 คน และรวมถึงสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนทั่วโลกได้ด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะใน EP หน้าค่ะ Just Dance ค่ะ